ไปแล้ว แล้วมันจะทำงานได้ไหมทำงานยังไม่ได้นะครับ เพราะอะไรเพราะขาดอะไร เพราะขาดการปิดเปิดสวิตช์นะครับ ต้องมีสวิตช์ปิดเปิดให้มันทำงานนะครับ ดังนั้นนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเหล่านั้นน่ะนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีองค์ประกอบมาจาก อี เอ็น นะครับ อี เอ็น ธรรมดานะครับ ไม่มีต่อท้ายอะไรนะครับ แล้วก็มี อี เอ็น หนึ่ง นะครับ ตรงนี้กับ อี เอ็น สอง ตรงนี้นะครับ เหล่านี้นะครับขา อี เอ็น เหล่านี้นะครับ จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดให้ตัวมันทำงานนะครับ แต่ในณที่นี้นะครับ ระหว่าง อี เอ็น หนึ่ง กับ อี เอ็น สอง จะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับสำคัญที่สุดคือ อี เอ็น ธรรมดาตรงนี้ ซึ่งได้รับคำสั่งมาจาก เอส เอ็ม ซี มาสั่งเปิดมันนะครับ บางเครื่องอย่างที่บอกว่าเราเสียบอะแดปเตอร์หรือว่า MagSafe เข้าไปปุ๊บเนี่ย เจ้าตัว เอส เอ็ม ซี เนี่ยมันจะส่งส่งไฟ สามจุดสาม โวลต์ออกมานะครับ มาเปิด อี เอ็น ตรงนี้ทันที แต่บางเครื่องนะครับ มันไม่ส่งมานะครับ ต้องรอกดสวิตช์ on ซะก่อนถึงต้องส่งมานะครับ ตรงนี้แล้วแต่เครื่องนะขั้นตอนมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดตรวจเช็คของเรานะครับมันอาจจะมีอาจจะมี R นะครับ ตัวเล็กๆอยู่ตัวนึงตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาตรวจเช็คตรงนี้ แล้วก็เราก็ไปดูว่าไอ้ขา อี เอ็น เนี่ย มันอยู่ตำแหน่งขาที่เท่าไหร่นะครับ อย่างณตอนนี้มันบอกว่าเนี่ย อี เอ็น ธรรมดามันอยู่ขา สิบสอง มันบอกว่า เอส เอ็ม ซี พี เอ็ม เนี่ย จี สอง อี เอ็น นี่คือชื่อคำศัพท์ของมัน มันบอกว่าเป็นสัญญาณเข้า มันบอกว่า in เห็นไหมครับ เป็นไฟเข้ามาเนี่ย ไอ้ขานี่แหละมาสั่งเปิดมันนะครับ มาจากมาจากไหน บอกมามาจาก เอส เอ็ม ซี นั่นเองนะครับ
นั่นก็วัดไม่ได้
ไหนฮะ
<coughs> วัดได้ไหม
ไหน
E S M C
วัดได้ครับ
วัดได้
วัดได้ก็คือ
ไปวัดที่ขา
อ่าเราก็อ่าขา อี ซี เราวัดไม่ได้ เพราะว่า อี ซี มันเป็นมันเป็นเม็ดตะกั่วมันมันอยู่ข้างล่าง ก็ก็ให้เราดูที่ขา พี ดับเบิลยู เอ็ม ของเราไง เนี่ยขาที่สิบสองเนี่ย ขาที่สิบสองเราก็ดูอ่าแล้วมาดูตัวอย่างนี้ของของของอ่าตัวนี้เทียบว่าดูมันมี R ตรงนี้อยู่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดเรามี R เราก็ดูว่าขาสิบสอง เวลาเรานับเวลาเรานับขา ไอ ซี นะครับ ให้นับสมมติว่ามันมีจุด mark อยู่ขาหนึ่งตรงนี้นะครับ ให้เรานับวนซ้ายทวนเข็มนาฬิกา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรก็ว่าไป ให้นับวนในรูปแบบนี้นะครับ จนไปถึงขาที่สิบสอง เราก็ไปส่องดูว่าไอ้ขาสิบสองเนี่ยมันมี R หรือว่ามีจุด test point อะไรอยู่ตรงนี้ไหม ก็ให้เราไปจิ้มมาตรงนี้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ไอตัว เอส เอ็ม ซี เนี่ยมันได้รับไฟ สามจุดสี่สอง ไป แต่ว่าไอขาที่ส่งมาตรงนี้มันจะมาประมาณ สามจุดสาม โวลต์ นะครับ ส่วน MOSFET อันนี้ก็เป็น MOSFET อนุกรมที่เราเรียนไปนะครับถูกอนุกรมกันสำเร็จรูปภายในตัวมันอยู่แล้วแล้วก็ไฟที่จะไฟที่จะมันจะผลิตออกมาก็คือมันจะผลิต ออกมาอีตรงที่มันอนุกรมกันในตรงกลางอะไรระหว่าง drain กับซอสในกลาง นะครับแล้วก็ดึงออกไปที่คอยนะครับ นั่นคือไฟที่มันช่วยกันร่วมกันทำงานตัวหนึ่งอ่ะ ตัวหนึ่งอ่ะมันจะลง ground นะครับขาซอสเนี่ยมันจะลง ground เนี่ยขาซอสมันลง ground นะครับส่วนขา drain เนี่ยได้รับไฟบวก สิบสองโวลต์เข้ามา ทั้งสองตัวเหมือนกัน อันนี้คือหลักการของมันนะครับโครงสร้างมัน อ่าให้พวกเราช่วยกันดูขาสิบสองครับตำแหน่งขาสิบสองมีจุดวัดไหม
ผมดูสายแล้ว หาหนึ่งหนึ่งครับ ผมโดนสายแล้ว
ต้นสายไปแล้วไอ้รู้สึกว่ามันจะมีบอร์ดใช้ได้อยู่บอร์ดหนึ่งนะจำจำได้จารย์จำได้ว่ามีบอร์ดยังไม่รู้ว่าฮาร์ดขายไปหรือยัง มีบอร์ดใช้ได้บอร์ดหนึ่งอะ
ทำอย่างนี้ ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ
วัดทวนเข็มอ่านับทวนเข็มนาฬิกาครับ
ทวน
ขาที่สิบสอง
อืมใช่ จุดไฟของ
มีไหมครับมีตำแหน่งมีจุดที่เราพอจะวัดได้ไหมตรงนั้น
มีครับ
มันมันเป็นอะไรมันเป็นจุด test point ใช่ไหม
ครับ
เออนั่นแหละน่าแล้วก็จิ้มตรงนั้นเลยนะขาที่สองไปเข้าจุด test point ตรงนั้นแล้วก็จิ้มตรงนั้นว่าตรงนั้นมีสิบสองโวลต์ไหม นะครับ
ต้องจ่ายไฟไหม
ต้องจ่ายไฟสิครับไม่จ่ายเราจะวัดได้ยังไงอะ
สิบสองโวลต์นะครับผม
ค่าไฟได้ประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ตรงนี้
สิบสองจุดหกโวลต์ครับ
enable
อ๋อ enable สามจุดสามโวลต์ครับ
enable สามจุดสาม
อ๋อ
บอร์ดใช้ได้มีอยู่บอร์ดหนึ่งใบไหน
ไปนู้นครับ
โหมด โวลต์
เอา อะแดปเตอร์ MagSafe ครับ ตรงโต๊ะอาจารย์
ยัง
ตอนผมถ่ายทอดสดอยู่ครับอาจารย์
อ๋อโอเค อ่ะมาพวกเราเดี๋ยวเรามาดูกันที่อาจารย์นี่ เอาไฟมาตรงนี้สองอัน สว่างสว่างหน่อย
หรือรีบไป
เอามิเตอร์อาจารย์มา
สงสัยมันจะไปแล้ว
มันไปไหน
ไปแล้ว
มันไปไหน
มันจะดับจากสิบมันดับไปแล้ว
ฮะ มันไปไหน
เดี๋ยวต้องดูหัวไอ้นี่อีกที หัวตัวซ็อกเก็ต
เอาละนะครับ นับนับหนึ่งนะครับอาจารย์บอกว่า แล้วก็เริ่มมาจาก ตรง ตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ย นะครับนับหนึ่งนับสองอ่ะเอาเอาดูว่าสิบสองโวลต์มาไหมก่อนนะ
ตั้ง
เอาสิบสองโวลต์มาไหมก่อนเนาะ
สองโวลต์ตรงที่
อ่า อ่าที่คอยที่ สี่ อาร์ เจ็ด ก็คือตัวนี้ นะครับ
อ่าก็ได้
คือตัวนี้นะอ่าจริงๆจะอาจจะจับที่ R ด้านล่างก็ได้นะครับ R ก็จะมี R field ตัวที่อาจารย์บอกว่าก็คือตัวนี้หรือจับที่ field นี้ก็ได้ นะครับ
มาไหม
อ่าก็จับดูว่ามันมาไหม เนี่ย สิบสองจุดห้าเก้า นะก็ตีเป็น สิบสองจุดหก ก็แล้วใช่ไหมครับ
ว่า
นั่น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 แสดงว่าถ้าเกิดตรงนี้มันมีปั๊บนั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่าไอ้ตัวแรกเนี่ยมันทำงานแล้ว ใช่ไหมครับ ตัวแรกที่เป็นชนิด P channel อยู่ในเนี้ยสองตัวเนี่ยมันทำงานแล้ว นะครับ แล้วมันก็จ่ายออกมานะครับมันจ่ายออกมาที่ไหนมันจ่ายออกมาที่นี่ไอ้เขียวๆนี่อีกตัวหนึ่งนี่เห็นไหมนะครับ สิบหกจุดสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ จ่ายออกมาแล้ว แล้วก็ เราจับที่คอยนะครับได้ได้มาที่ สิบสองจุดหก นะครับ สิบสอง ออกมาแล้วแล้ว สามจุดสี่สอง เราว่าไงนะครับ
ด้านนู้น
อีกด้านหนึ่งนะครับ
คอย
อีกด้านนี้แล้วก็จับที่ L แล้วว่าคอยตัวนี้ นะ สามจุดสี่สอง เรามาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า สามจุดสี่สอง เรามานะครับ สิบสอง โวลต์เรามา สามจุดสี่สอง เนี่ยมันจะไปไหนมันก็จะต้องมาเลี้ยงไอตัว เอส เอ็ม ซี หรือว่า ไอ โอ ของเรานะครับ ฉะนั้นเราจะเช็คได้ยังไงไอไฟตรงนี้ สามจุดสี่สอง ก็เช็คได้ครับเราสามารถเช็คที่ตามหัว C filter เหล่านี้นะครับมันจะมี C filter เล็กๆอยู่ นะครับหรือจุด test point อะไรต่างๆแต่แน่นอนมีไฟเข้ามามันก็ต้องมีไฟ C filter คอยกรองกระแสอยู่เสมอ นะครับ C filter เล็กๆเหล่านี้เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับดูว่ามีไฟเหล่านั้นเปล่า เนี่ย
สามจุดสี่
เห็นไหมครับมันมีไฟอยู่ อันนี้ สามจุดหนึ่ง ไม่ใช่นะครับต้องเป็น สามจุดสี่ นี่ขานี้ใช่นะครับซึ่งเป็นลายเดียวกันกับตรงนั้น สามจุดสี่หนึ่ง สามจุดสี่หนึ่งสอง อ่า สามจุดสี่หนึ่งสาม โอเคครับไปออกมาทางนี้นะครับเป็นลายเดียวกันที่มาเลี้ยง เอส เอ็ม ซี แล้ว เอส เอ็ม ซี เนี่ยมันจะส่งไปไหนครับมันก็จะส่งมันส่งคำสั่งเนี่ยย้อนกลับไปคุยกับตัว ตัว ไอ ซี Charge Battery นะครับก็คือตัวนี้นะครับซึ่งคุยกันเรื่อง เอส ซี เอ เอส ดี แอล ต่างๆนะครับเพื่อจะตรวจสอบสถานะไฟเขียวส้มตรงนี้ว่ามันทำงานถูกต้องหรือเปล่า นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของสวิตช์ปิดเปิดนะครับสวิตช์ปิดเปิด เอส เอ็ม ซี ก็จะส่งไปที่สวิตช์ปิดเปิดคือการ on เครื่อง ปิดเปิดเครื่องก็ส่งไปที่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ที่คีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดตรงนี้ เพราะว่า Mac เรามันสวิตช์ปิดเปิดมันอยู่บนคีย์บอร์ด นะครับเวลา เวลาเราอันนี้คือคือมันจะทำเป็นค่อนข้าง standard นะครับสำหรับ MacBook Pro ในส่วนที่สวิตช์ on อยู่บนคีย์บอร์ด ให้เรานับ pin ครับให้เรานับ pin มันจะอยู่ pin ที่ pin ที่ห้านะครับถ้าเกิดนับจากฝั่งทางนี้ นะครับให้นับไปเลย pin ที่ห้าเวลานับเนี่ยก็ให้นับตาม อ่า นับไขว้กันนะครับ เพราะว่าขามันถี่มันทำตรงๆอย่างนี้ไม่ได้มันทำต้องทำเยื้องๆเยื้องๆกันอย่างนี้ให้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขาที่ห้าเป็นขาสวิตช์ on นะครับอันนี้ถ้าเกิดว่า ใหม่ๆเรายังไม่เข้าใจเรายังไม่รู้ก็คือเราสามารถไปเปิด board view ดูได้ว่าตำแหน่งขา on มันอยู่ขาที่เท่าไหร่ แต่อันนี้คือนะเราจำได้แล้วมันอยู่ pin ที่ห้านะครับ pin ที่ห้าก็ให้นับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขานี้นะครับ นี่ขานี้ ตอนนี้นะครับเครื่องมันทำงานไปแล้วล่ะรุ่นนี้มัน on เลยนะครับ อ่าจะ สังเกตว่าแตะแตะซิงค์เนี่ยมันจะอุ่นๆละแสดงว่าเครื่องมันทำงานไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองแตะดูว่า เอ่อ เครื่องทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยก็คือเราสามารถไปตรวจเช็คได้ที่ชุดคอยหรือว่าชุด L ต่างๆที่ว่าไปจ่ายให้กับ ซี พี ยู หรือว่าแรมก็ได้นะครับที่ว่ามันมันทำงานในส่วนของ ต่างๆอย่างนี้อ่ะผมมาจับที่ L ตัวนี้มันมีไฟ หนึ่งจุดสามหก ครับไฟ หนึ่งจุดสาม เนี่ยมันเอาไปไหนนะครับมันก็จะมาเลี้ยงแรมพวกนี้ นะครับตรงนี้เอาไว้เลี้ยงสำหรับของแรมเขานะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ของใคร มาทางข้าง ซี พี ยู ก็ต้องเป็นของ ซี พี ยู นะครับก็จับที่ R ตัวนี้ก็ได้ครับ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์เห็นไหมครับ นะตัวนี้ก็ หนึ่งจุดเจ็ด เท่ากันนะเพราะว่าสองตัวนี้มันทำงานร่วมกัน นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีเท่าไหร่ตัวนี้มี หนึ่งจุดศูนย์หก โวลต์นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หก ตัวนี้เอาไปเลี้ยงอะไรครับเอามาเลี้ยง เอช เอ็ม หรือว่า เอส เอ พี ซี เอช นะครับ เอช เอ็ม ซึ่ง เอช เอ็ม จะอยู่ในนี้ อ่าก็ก็ประมาณนี้นะครับการจับดูว่าไฟบอร์ดทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยก็ให้เราจับดูตามคอยหรือว่า L เหล่านี้นะครับว่ามันมันมีไฟไหมถ้าเกิดมันมีแสดงว่าเครื่องมัน on ไปแล้ว ทีนี้เรารู้แล้วว่าเครื่องมัน on ไปแล้วแล้วผมจะปิดเครื่องถ้าเกิดว่าเราเราลอยบอร์ดมาอย่างเงี้ยแล้วเรา เราจะปิดจะเปิดเครื่องทำไงต้อง ต้องเอาไปใส่เคส ใช่ไหมถึงจะใส่เคสคีย์บอร์ดได้ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่อยากทำแบบนั้นเราก็สามารถกดปิดกดเปิดเอาตรงนี้ได้ตรงพินที่ห้า
ดึงไม่ได้เลย
ดึงถามว่าดึงได้เลยไหมได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจังหวะที่เราอยากจะปิดอยากจะเปิดมันนะทำยังไง นะครับไอ้ดึงเลยนะเข้าใจ นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งมิเตอร์เข็มและมิเตอร์ดิจิตอล นะครับ
กราวขาที่ห้า
อ่าใช่ครับแตะ ground ขาที่ห้าถ้าเกิดใช้มิเตอร์เข็มก็ให้ตั้งย่านคูณสิบนะครับ ตั้งย่านคูณสิบแล้วก็จิ้มมาที่ ground นะครับตอนนี้ตัวฝั่งนี้นะครับด้านดิจิตอลเนี่ยผมจะจับโวลต์ค้างเอาไว้นะครับ ผมจะจับโวลต์ค้างเอาไว้ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับไฟเลี้ยง ซี พี ยู แล้วก็ผมจะใช้มิเตอร์เข็ม สั่งปิดเครื่องสมมติว่ามันเป็น คีย์บอร์ดนะครับ ก็นับไป pin ที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขานี้ขาที่ห้า ผมจะแตะแช่ไว้แล้วก็ดูว่าเครื่องมันจะดับไหมดับไหมครับ
รับแล้ว
ดับแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองแตะเปิดเครื่องนะครับ อ่าเปิดละเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคเทคนิคสำหรับว่าเฮ้ยเราไม่ต้องเสียบเข้าเสียบออกนะ
อือฮึ
เป็นการแบบว่าเออแม่งเดี๋ยวกูจะต้องเสียบตะแคงบอร์ดเข้าต้องขันน็อตล็อกสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยมันยุ่งยาก ใช่ไหมอย่างนี้ง่ายกว่า นะครับนี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง โอเคครับอันนี้พอประมาณ